ผมไม่รู้เหมือนกัน
เขาบอกว่าสี่ในเจ็ดนี่เหรอกรรมการบอก
ผมว่ารอบแปดสี่เจ็ด
สี่ในเจ็ด
ใช่ป่ะนี่ตอนเราตีตีแล้วรอบแปด
อันนี้สี่ในเจ็ดนะ โอเครอบแปดคนออกสี่คนนะครับไบร์ทพบไจแอนนะครับเซตแรกนะครับสี่ในเจ็ดนะครับรอชม ฝากวางฝากวาง ชมไจแอนนะครับไจแอน POLICE
ไม่ได้เปิดด้วย เปิดปุ๊บจะเปิด โอ้โหเอา บอลข้างบอลใครจับมาก่อน ใครจับมาก่อน
ไปดูไป
ใครจับมาก่อน
จะมาดูของเดียว
ในเกม
ไม่ได้เกียร์มัน
เล่นแน่พันหนึ่ง เท่าไหร่
สาม
เป็นหน้าของสอง
กูเล่นก่อน
ยี่สิบ ต่องั้นต่อสองแต้ม
เต่าเข้ามือมา
พอๆกันช่วงนี้
เหมือนเนี่ยมันขีด
มา เดี๋ยวนี้เก้าเท่า สองแต้มไม่ทันแล้ว
บายด้วย
ไม่ตี
แต้มแรกจบเลยแต้มในยังไม่ค่อยมีเลยใช่ป่ะ ไอ้ไทยจะเก็บแต้มแรกยี่แต้มใน
ได้
ใครเล่นใคร
เดียว หลังจากคว้า เฮ้ยเออถูกเออ
สามศูนย์เข้าไปแล้ว
ไม่ผิดนะเขาพี่บอลชนะสิบเอ็ดเก้าได้ โอ้โห เสิร์ฟแจก ไม่ซ้อมเสิร์ฟ อุ้ย สี่หนึ่งสี่
ต้องไป ต้องกินข้าวเพิ่ม
ห้าหนึ่ง
มาสายมาช้า เล่นเล่นกับเขาก็ไม่ได้เล่นข้าวก็ไม่กินด้วย
หกหนึ่ง ไม่เดี๋ยวพี่บอลผมเชฟบอลชนะสิบเอ็ดเก้าตำรวจ ได้เก้าก่อน ชนะได้ เอา ให้จ่ายครึ่งนึงก่อนนะตอนนี้
ไม่จ่ายก็คือไม่จ่ายเลย
เอา จับที่ไหน
มามามา
นี่นี่ที่มึงพูดมึงมึงอยากโดนด่ามา
ไม่ได้ ต่อมาเจ็ดแต้มมาเดี๋ยวกูลองให้ร้อย เจ็ดแต้มเลย เอาห้าแต้มบอกห้าแต้ม
โอ้ยสี่ร้อย
สาขานี้ก็ขายแก้วละร้อยห้าสิบ ชาไทย
ไม่
กาแฟ
สูสีอีกสี่แต้มได้
ตอนในตอนในทางเกเสา
ไม่ต้องผมเชียร์พี่บอลเชียร์พี่บอลชนะจากเซตนี้ พี่บอลให้พี่ตัดให้เก้า
เลี้ยงด้วย เลี้ยง เลี้ยงเลี้ยง
ห้า ห้าเบา
ไม่ได้
สวย
ข้อเลย
ไปเสิร์ฟเบา ยัง มีคนนะ เอาอีกที โอ้โห อีก
ทักแล้วมึงไปไหนล่ะ
โอ้ย
ตกแล้วเหรอ
อะไรพี่
ตกแล้วเหรอ
ไม่สมัครพี่รอตีคู่
เอาป่ะป่ะ
ไม่ไม่แต่กูกูจะบอกว่า
ไปพี่
เป็นป่ะ
เบิร์ด เบิร์ดเบิร์ดกูจะบอกว่าไอ้พัดเชียร์เสา
ไม่ใช่เหรอเชียร์พี่บอล
มึงบอกไอ้เต๋าที่เอามาปะ ต้องคนครบ
แต่ครึ่งหนึ่งนะป่ะ
ฮะ
พี่มีลูกค้านะ ยังยัง เก้าเท่าก่อนเก้าเท่าก่อน พี่จับแพ้เลยดิ สองแต้ม บอลต่อสองแต้ม
เอาเอาบอล เซตหน้า เซตหน้าบอลต่อสาม
ไม่เล่นแล้ว
ได้บอลต่อสามด้วย
ไปเดี๋ยวดู เยี่ยม เยี่ยมสุดยอด เหนียวจังวะ
เยี่ยม เยี่ยม
ไม่ถูกพี่อ่ะ
มาดิมาดิ
เดี๋ยวเรามีลูกค้านะพี่เบิร์ด
ไอ้เหี้ยมีตังค์จ่ายหรือเปล่าไอ้สัส
ผมบอกเปิด เก้าเท่าแล้ว
ผมน้ามึงก็ไม่อยู่แต่ว่าต่อไอ้สัส เมื่อกี้มึงได้ซ้อมมั้งเนี่ยอยู่ข้างในกี่วันเนี่ย
ไม่ได้ซ้อมเลยพี่ สวัสดีครับ
โอ้เดี๋ยวพี่
ประเภทชายเดี่ยว
อันนี้ไงนี่ขามาเนี่ย
อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป คู่ที่ แปดสิบสาม
ได้แล้วเนี่ย
ถึงคู่ที่เก้าสิบ
ยังยัง
นักกีฬารายงานตัวครับ
จ่ายครึ่งไหมพี่นาว
ประเภทชายเดี่ยวอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป คู่ที่ แปดสิบสาม ถึงคู่ที่ เก้าสิบ รายงานตัวครับ
บ๊ายบายพี่
เจอกัน เท่าไหร่
พี่บอลสู้พี่ พอละเติมเงินพอละ
นี่เกมนี้มึงน่าโดนมากนะเนี่ย
อ๋อบิมเจอดักก่อนเหรอ
เนี่ยหนึ่งเท่าเลย
เหรอ ไอ้แม็กกี้อ่ะ
ผมมาผมมาไอ้นี่ครับ
อันนี้อันนี้เจอใคร
นี่เจอพี่เป็ดบ่อย
อ๋อ
โอ้ยโอ้โหมันเห็นพี่บอลเอ้ยเห็นพี่เบิร์ดมา
ตีตัวนายเหรอ
แอนแอนถ้าแพ้มึงไม่ได้กันในร้อยนะเว้ย
โอ้เต้นเลย
ไอ้เหี้ยนี่เอกสารยังไม่ครบเลยไอ้เหี้ยยันวันสุดท้ายเลย รู้ว่ามันจะมาในบ้าน ไอ้เหี้ยนี่อีกตัวนึงชื่ออะไร มันสึกบรรจุพวกมึง มันไม่ครบเลยที่ท้าย กูจะวันจันทร์ที่ยังไม่บรรจุมุ้ยยังไม่ออกชื่อเขาไปหานายแล้วบอกนายขอแยกบรรจุ ให้นายย้อนหลังมา ได้
สุดยอดพี่บอล พี่ เช้าสิบจะแพ้แต่ผมเขาแบบเหมือนตายคาสนาม
ทำไม ไอ้จริงป่ะมันบอกว่าถึงแม้ผมจะแพ้ก็ผมตายคาสนาม
สวัสดีครับพี่แมน พี่แมนเจนะครับ ตายคาสนามจริง เป็นกองพี่
ลูกแรกเสิร์ฟก็ร้องอ่ะ
ไม่เห็นสภาพ อะไรนะครับ ใช่ใช่ครับ
เฮ้ยมึงบอกมึงซ้อมอย่างหนัก
เห็นพี่ดอนก็บอกว่าเขาเขา ว่า ผมก็เลยจะ ก็ความจริงก็เริ่มตั้งแต่เช้าแบบพี่แต่ว่าไม่รู้ว่าพี่แมนว่างกี่โมงครับ
เกมแรกร้องไปสี่ทีมั้ง
ลูกชิงวันสามโมงอะครับ
เกมแรกร้องไปสี่ทีอะ
สามโมงอะครับ
สี่สี่อะมีแค่สี่
บ่ายสามใช่ครับ
แบบโชว์โชว์เลยเต็มที่อ่ะ
ได้ครับ ใช่ว่าจะมาจะมาช่วยก่อนก็ได้นะพี่ ถ้าไม่ว่างอย่างเงี้ยเพราะว่าก็คืออยากอยากมาช่วยกันจะลองทำพวก
ครบขาแล้วเต๋า
แล้วก็มีสัมภาษณ์มีอะไรอย่างเงี้ย
เร็ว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 
ก็สัมภาษณ์นักกีฬาด้วยแต่ตอนนี้เอาเอาภาคก่อนอะไรอย่างเงี้ยพี่เริ่มทำ
แล้วไอ้เหี้ยนี่กี่ข้างบ่อน แต่ได้ทุกตาไอ้สัตว์
ใช่ครับ ก็ ถ้าพี่แมนไม่ว่างพี่ดอกสักมาคนเดียว ถ้าพี่แมนว่างก็อยากพี่แมนมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับแต่ว่าเออค่าใช้จ่ายพี่ดอนคุยกับพี่ปะ
ตาหนึ่งพี่
ไป
อ๋อโอเคก็ช่วย
ไป เช้าเยี่ยเตบ่นอะไรวะ
ก็ช่วยกันนะกันพี่เพราะว่า <laughs> สังคมไม่ค่อยรู้มี
ยี่ห้า ไอ้คอควายนี่หมายถึงว่าไงวะ ควยอะใช่ป่ะ เยี่ยเยี่ยเต
ได้ครับ
เตเต
แข่งที่ไหนอ่ะพี่
ควยอะไรนะให้ของแม่งยี่ห้าตันบานเลยสัตว์
พี่แล้วเห็นปีหน้านี่เขาเป็นรายการอะไรอ่ะพี่ World Tour ที่เขาเชิญพี่ว่า อ๋อ
ไม่ต้องไม่ต้องนึกภาพพวก
อ๋อ ใช่ไหม World Tour
เข้าไป ตอนตอนโดน
มันออกครับน่าดูแน่นอน
ใช่ใช่ครับ จริงๆใช่อ๋อเมืองโนด้วยเหรอพี่ อ๋อ
มันเกิดเข้าละครนะพี่พี่ตั้ม
อ๋อมันก็ ที่ว่าเขาซื้อลิขสิทธิ์ที่ปีหนึ่งที่ดีที่ดีดีของดีที่
อะไรตรงนั้นไม่เสียตังค์แล้วป่ะ แต่
ใช่ครับ
อ๋อ ก็โอเคพี่นะแต่ว่าถ้าถ้าแม่งจะบูมจะบูมเนี่ยถ้ามันอยู่ เราต้อง
เฮ้ยมาอยู่
แต่พี่เพราะว่าปีก่อนมันไป ต้องหาทางมาเผยแพร่ให้ได้พี่ ใช่ใช่เปลี่ยนแล้วมุมกล้องก็เปลี่ยน ใช่ใช่
มาแล้ว
เป็ดหรือว่าเป็ด
ใช่ มันต้องเปลี่ยน
มามาแข่งเล่น
แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าสื่อเราอะ
พี่บอลต่อ
ที่เราทำแล้วสื่อมันไม่ออก
ร้อยหนึ่ง
ไม่มีสื่อมันก็จบเลยดีแค่ไหนก็ไม่มีใครรู้ไง
ผมเล่นฟรี
เอาเร็วเว้ย
ใช่ใช่มันเสียเวลา
สู้ไงผมเชียร์คู่ซ้อมผม
ได้พี่ถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันนะครับพี่พรุ่งนี้ ไม่ต้องพี่ตามสบายแล้ว
เยี่ยม
เอาเร็วเร็วเต๋า
ครับ ครับ
ประเภทชายเดี่ยวอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป คู่ที่ แปดสิบสาม ถึงคู่ที่ เก้าสิบ รายการตัวเวลานี้ครับ
ตั้งใจเลยค่ะ
นี่ตามเลยวะ
ไม่ได้เราไม่มีตังค์เสมอกูบอกให้ มึงไม่ให้มันเปิดบัญชีสด ให้ใส่เงินเลย
เขาถามผมมาอยู่ว่าสดหรือเครดิตแต่ผมยังไม่ได้ตอบ
เออ ให้สดเลย
หนึ่งเท่า
สูสีไหม
สี่สาม
พี่เจสวัสดีครับ
เพิ่งเห็นกูเหรอ
มาพี่ ตาไม่ค่อยดีพี่
โดนกูละ
โอ้ สูสี
เดี๋ยวถ้าสมมติว่าสูสีก็ขอเวลานอก ร้อยหนึ่งร้อยร้อยหนึ่งก็เอา สะใจไง เป็นไงเป็นไงเต๋ามันรู้อะ
เดี๋ยวเขามา
ไอ้เสามันลงเร็วเลยอ่ะ
ไม่ ได้บอล
อัพดิ เออ โอ้โห
เยี่ยมนไม่ลง
เลยดีกว่า
จากครึ่งหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เอา
เหงา
กินเต็ม
ร้อยจบ เดี๋ยวร้านนึงกินขนมปังสองอันแล้วโอเค
สามห้าวะ
ไปไปแล้วแปดสี่เจ็ดห้าวะ
พี่ถึงกี่แต้มวะ
สามห้าเหรอ
พี่เล่นถึงกี่แต้ม
สี่สิบเจ็ดมันรอบรองอย่างเดียว
จบแล้ว ชนะอยู่แล้ว
จบแล้ว
ตีเบ็ดรอบรองเดียวเลยผมไม่เคยตีกี่ครั้งรอบแปดตีเจ็ด ใช่ สมัยผมฮอตฮอตอ่ะ พูดมาตัวอย่างเลยนะ
เออมึงฮอตมึงฮอตตอนไหนวะ
ตอบเขามีคนถามมันอยู่อะ
มันก็พยายามนึกอยู่ ว่ามันฮอตตอนไหน
นี่ตอนตอนที่บอสเมื่อกี้อยู่
ไอ้ทางก็จะฮอตตอนเดียวตอนเขาตีไอ้บอล
มาที่บ้าน
มา มามาก ไปไปถามเขาก่อน
เรียบร้อยอ่ะขาด
เที่ยเหมือนเหมือนงูเชือกกล้วยจริงๆนะนี่ขนาดเล่นซีซัวเล่นต่อสามแต้มยังได้ตังค์เลย
เรียบร้อย ไป พี่ ได้กินอะไรกันอีกไหม
ไม่ผมกินขนมปังสองอันห้าสิบ กินสองอันผมกินไม่หมด เหมือนผมไปเนี่ยพี่มาหน้าเบรก เดี๋ยว พูดหวานๆนะผมบอกพี่สิงโตว่า
ที่เหลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกินเป๊ปซี่ให้แม่งคุ้มเลย
ไอ้เหี้ยมึงไม่มาดูประเภทคู่ผสมอะไรกูไม่มาปุ๊บตีทิ้งตีบ้างกันหมดเลยสัตว์
แบบแบบ
ดีใจพี่จะผมดีใจมากเลยนะ
ไม่มึงไม่มึงไม่มาดูดีแล้วมึงมาดูมึงอาจจะไม่มาดูเฉย อ๋อไม่ใช่เหรอ
พี่อย่านะ
อืม
มึงจ่ายตังค์แล้วนะกูไม่คืนกูไม่คืนกูไม่คืนจ่ายแล้วถือว่าจ่ายแล้วจบจ่ายแล้ว
ไม่เอาไม่เอา เหรอ
จ่ายแล้วก็จ่ายแล้วดิ
จ่ายแล้วจบคือมึงยอมแพ้แล้วไง มึงยอมแพ้แล้วไง เต๋าเสียเลย
โอเคโอเคโอเค ถ้าพี่ตับได้นี่
พี่
เจ็บใจอ่ะแม่เสียตังค์ไม่เป็นไรเจ็บใจ
พี่ต้อมเดี๋ยวกำลังจะแข่งภายในตำรวจไหม ให้พี่ต้อมทายว่าใครจะได้แชมป์ ไอ้เป็ดไอ้บอลไอ้ไบร์ทไอ้พักอะไรเงี้ย
ไม่รู้อะแต่พูดว่าตกแน่น่ะ
โผล่มาปุ๊บ ใครไม่รู้แม่งได้แชมป์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเป็ดตกรอบแรก ว่าถ้าปีนี้พวกมึงไม่ได้แชมป์นะกูว่านายด่ากูแน่ เพราะมันครบเลยอะ เป็นทีมเลยอะทีมเลย ไอ้ไอ้ไอ้เนเน่ ที่ ผู้หญิง ไอ้วิว ไอ้ไม้
ไอหมอเต็ง เต้ทักบอลไว้ กูที่บอกอะพี่นาวพี่หญิง
ไอ้หญิงไม่อยู่แล้ว เฮ้ยสวทคนกับใคร สวทอยู่กับใคร
คือมันนั่นหลังอะไรก็
ปีที่แล้วที่พี่บอลได้แชมป์
คอยคอยจับ เศร้าเลยเกมเศร้าเลย คือสามศูนย์มันโหนมาแล้วนะ บิน
หายอ่ะหาย
ไม่หมดนี่มันหัวแต่บอกว่ามันเป็นมันเป็นตีกอล์ฟโต๊ะ เจ้า มีไม้มีลูกกอล์ฟเลย จับตี
งานพี่หมูเล่าเรื่องการที่บอกให้กับมือเล่าให้ทำเล่าให้ใครฟัง เที่ยว ทำพูดต่อ ไม่สนใจผมเลย
ถ้าผมคู่ผมเข้ารอบรองอ่ะพี่ไปกินบุฟเฟ่ต์ผมได้ปะ ฮะ พี่เบิร์ดผมอยากเห็นพี่เบิร์ดกินบุฟเฟ่ต์มาก คือแบบไม่เคยเห็นพี่เบิร์ดกินบุฟเฟ่ต์
บอม
บีมเสร็จรักเปล่าวะ
ที่เหลือที่เนมยากจริง มันมีเหลี่ยม จะให้รู้สึกว่าเฮ้ยกูมีเหลี่ยม ว่าฉันเชิงอะไรเงี้ย
ตอน grand final เนี่ยดักก็ชนะใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
นี่ดักนะ
โอ้โห
ไอ้บอมบอกเท่าไหร่อ่ะ
พี่เบิร์ดดูป่ะ
ก็เรียนเรียนที่พูดเขาเศร้าเลย แต่เมื่อกี้พี่เบิร์ดดูบ้างไม่มีโอกาส
เอ้ยเยี่ยมเล่นเบาลูกนี้ได้
เดี๋ยวเชื่อกูทำเต็มที่แล้ว เชื่อกูทำเต็มที่แล้วทำเต็มที่แล้ว มันอ้างกับกูด้วยวันที่ไปงานไปเจอนาย มามาหากูส่วนตัว ไป ขอไม่ไปด้วย มีเหี้ย นี่ ปฏิเสธไม่ออกเลย
กูบอกว่าไอ้สัตว์
กูพูดคำเดียวมันต้องใช่อ่ะ
รอบรอบรองนี้ก็ได้โอเค
ใช่
นี่ เฮ้ยมันไม่มีปัญหาแล้วเป็ด
ข้างหน้าผมเป็นปีศาจนะนี่ แต่บอลพูดชื่อไงถ้า ไป
วินนี่อย่าให้เสียชื่อนะ อุตส่าห์เก็บผมมาแล้ว เฮ้ยสู้เลย แชมป์ตีไม่ทันพี่หรอกพี่เร็วกว่าเยอะ
ประเภทชายเดี่ยวอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปคู่ที่ แปดสิบเจ็ด อังกูลวณิชยพงศ์ รายงานตัวครับ
เยี่ยม สีว่ะคู่นี้
เออพี่ มีเพื่อนสอบตม
ตอบขึ้นมาให้ได้แล้ว
ที่มันสอบรับใหม่อยู่เก้าสิบอัตราเนี่ย
ประเภทชายเดี่ยวอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป คู่ที่สองคู่ที่ แปดสิบสี่ อัคเดช
ตอบอะไร
สุนทรวิภาครายงานตัวครับ
รับเก้าสิบอัตรา
เมื่อไหร่นะไปงานเลี้ยงรองผู้กำกับ ไปขอไปจุดประทัดด้วยนะ เอาไปจุดด้วยนะ
พี่ต้อมเดี๋ยวไปจุดประทัดที่สนามหมีสามหมื่นนัด
ขอไปจุดด้วย แต่
ยังไม่ลงเลยพี่ แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวทางอินอาจจะประกาศเป็นวันที่สี่ นั่นเลย
สวย
ขอแค่ตั๋วขอแค่ตั๋วลงมา
สุดยอดครับ เชียร์อยู่ ไม่ใช่ผมเล่นผมเล่นเป็นต่อคะแนนไงแต่ว่าภาพรวมผมเล่นพี่ไง
ตอนแรกคนก็ลือลือกันว่า ลงไปแล้วลงไปแล้วอะไรก็แม่ง
สายหนึ่งใครวะ
ไม่ได้ดีกว่าแต่ก็
สายหนึ่ง
นี่ของผมผมรับเองอันนี้ผมรับเอง อันนี้ผมรับเอง
ดีดีดีชนะหรือเปล่า
แก้วใหญ่แก้วเล็ก
นะ เมื่อกี้แพ้ดิว เฮ้ยเมื่อกี้สิบสองสิบ
ก่อน
ดิวเมื่อกี้ดิว
ไอ้ดักนำ
ดัก ดักไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ บีมนำไอ้ดักแพ้สิบสองสิบ ไล่มาสิบเท่าด้วย
ไม่มึงก็ขอยาวไป
เป็นคู่กี่โมง
ด้วยเพราะว่า
จะลง หมดรอบสี่สิบ
วันนี้เขาขึ้นสกอร์เราที่รอบแรกเราที่รอบที่สองเราตีกันสิบเก้า
เดียวเลย
พักกิ้งพร้อมใหญ่เลย
อีกรอบก็ประมาณ
อะไรนะ
ห้าโมง
อันนี้ห้าโมง
สี่โมงสี่ห้า
ไอ้เนี่ยบอกเอาแรงของตีใหญ่
ไลฟ์สด ก็ให้ผมโยนอย่างเดียวก็แบบ ก็ต้องตรงอย่างนี้เหรอ
ยอมรับว่ามึงเอาเหรอเมื่อกี้
ไม่มีราคาไม่มีราคา
ได้ แค่นี้แหละ
ถ้ามึงยอมรับมึงเอาจะไม่น่าเกลียด
เอาได้เอาเอาได้แค่นี้แหละ
นอนแล้วทุกที่
มีน้ำโคตรเยอะ นำนำ
เป็นเป็นเป็น
ไม่ได้ไปไหนเลยพี่ รักไงเนี่ย
เยอะแยะ
ไหนก็ได้ที่นี่
ผมขออนุญาตปิดไลฟ์สดก่อนนะครับพอดีผมติดแข่งโต๊ะนู้นละ อืมเก้าหกเก้าหกเดี๋ยวจะมารายงานว่าใครชนะนะ ขออนุญาตปิดไลฟ์สดกัน